กับย่ามาให้หนูคักให้หนูแหน่แท้หนูได้ทั้งสามตัวตรง ได้ทั้งสองตัวล่างได้ทั้งสองตัวบนได้ทั้งลอตเตอรี่หนูได้สู่อันสู่แนวมันว่า
โอ้
หนูได้เบิดสู่อันสู่แนวเออ
ได้คักแท
หนูบ่เคยพ้อเกิดมาหนูบ่เคยพ้อหนูสิถือเลขสี่งวดห้างวดต่อกันปานนี้มันว่า
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปอพารวยโอปอพารวยปออีไตนะครับผมแฟนเพจโอปอพารวยแฟนเพจแล้วก็เสียโอปอนะครับ FC ครับครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊กาแฟร้านเจ๊ตุ๊กนะครับผมงวดที่ผ่านมาเจ๊ตุ๊กให้มา อะไรห้าห้าสองหกใช่ไหมเบิกทรัพย์เนาะห้าสองหกนะครับผมแต่ว่าเจ๊ถูกสามตัวนะครับ FC ครับครับเดี๋ยวเราจะไปฟังแนวทางของเจ๊ดีกว่าต่องวด งวดนี้จะเป็นตัวไหนนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของเจ๊ตุกร้านกาแฟกันครับ ว่าเจ๊ฝันต่องวดหรือยังนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังลุ้นไปพร้อม ๆ กันครับผมผมครับสวัสดีครับเจ๊ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกช่องนะคะช่อง
ค่ะ
ครับผม
โอปอช่องเบิกทรัพย์ช่องพ่อไหวช่องน้องนิ้วแล้วก็
ครับ ครับ
ช่อง
น้องพารวย
น้องพารวย
ครับผม
อ่ากะขอแสดงความดีใจนะผู้ถือสามตัว
ครับ
อืม
แน่
อู้สามตัว
ครับ
สามตัวตรงแน่กะหลายสามตัวโต๊ดกะหลาย
เลย
ครับสอง
โอ
สอ้งตัวกะหลายแห้งหลายคักสองตัวเพราะว่าเขาบ่อั้นว่าซั่น
เทิงหลายเทิง เออเทิงล่างเทิงบน
ครับ
เออทั้งล่างทั้งบน
เออ
กะเป็น
เออ
งวดที่สองที่เฮาฟุก
ครับผม
<laughs> งวดที่สองที่เฮาฟุก
อ้าว งวดที่แล้วก็ทั้งบนทั้งล่าง
แม่นค่ะ งวดที่แล้วทั้งบนทั้งล่างคือกันแห่งบ่แม่นสามตัวแบบนี้
โอ้ครับผม ครับ อืมครับ
อันนี้มันสามตัวค่ะ
อือ โอ้ เดี๋ยวงวดที่แล้วได้แต่ 2 บน 2 ล่าง
แม่นค่ะ
งวดนี้แตกโป๊ะ
ค่ะ
3 ตัว โอ้
ค่ะ
ครับผมอืม
ผู้ใดสามตัวตรงก็หลายเนาะค่ะ เพิ่นว่าโทรคลิป
ครับ
อันพ่อไหวนี่ล่ะไปเด้งขึ้นในโทรศัพท์เขาเจ้า
อ๋อ โอ
อืม
้
ค่ะ
อา มาเป็นจั่งบุญแท้ล่ะเนาะ
มาแต่ไส
เออ
เบิ่งบุญมันได้เกิด
350ค่ะแม่
มาแต่หน้าผาก
โอ
อืม
อื้ ม มาแต่หน้าผาก
หน้าผาก
กับที่แดงๆอยู่ในโทรศัพท์นั่นบ่
มือต่องวด อันที่แดงๆนั่นมาที่น้ำกล
โอ้
มา
อืม
มานำก้น
ที่หลังมันยังมาน้ำกัน มันยังมาคือกัน
อ
โอ้
ื
ก็
เออ
ม
เลย อันแดงๆในโทรศัพท์นั่นก็คับคล้ายคับคาว่าเป็นศูนย์หรือเป็นหก
เออ
เออแต่สามหานั่นมันชัด
ครับ
จนมาคลิปใดก็ได้เขียนให้สามหาเพราะว่ามันชัด
ครับอืมครับผม
มันชัดเนาะ
เออมันชัดแต่ว่าอันศูนย์กับหกนั่นมันมันเป็นศูนย์หรือมันเป็นหก
อืม อ๋อครับ
อืม
เออ
อืม ครับผม อือ
ก็เลย
อา อัน อันนี้หลักฐานงวด งวด งวดที่แล้วเนาะ โปะ เนาะเจ๊เนาะ
งวดที่แล้ว
แม่นค่ะงวดวังหัน
ครับผมงวดที่แล้ว ได้ 2 ตัวแล้วบาดนี้
แม่น แล้วสอง
ไสล่ะ อา
สองตัวนี่คือ
มาใน 3 ตัว
มันมาในสามตัวค่ะซึ่ง
ครับ
อืม
เป็นสองตัวมัก
ครับ
เนี่ย มักหลาย
ห้าสองหก
ห้าสองหก
เนี่ย
ครับ
อ่า ครับผม
พอมงคลนี่ตาไว้ในดวงจิตเลยเพราะว่ามือรูปยามือแรกเนาะค่ะเนาะมือนั่นหมูเจ้าบ่ท่านได้มาไทยหมูข่อยพากันขอลูกหมูเจ้าบ่ได้มาอัน
ครับ ครับ อืม ครับ
อันถ่ายทอดสดหมู่ข่อยเลยพากันจดไว้
ค่ะ
ครับผม
บอกว่าพอมงคลเจ้าจดไว้เด้อเฮาลืมดิ
ครับ
คันหมู่เพิ่นบ่มาถ่ายเฮาก็ลืมเฮาต้องจด
อืม
โอ้ ครับผมอืม
นี่ล่ะ
ก็มี
526นี่
ครับ ก็มีตัด 2 ตัวไว้ให้คือ 25 26 ครับ
คือ อยู่องค์ญา ค่ะ
อืม
ก็เลยบอกพ่อไหวเขียนสองตัวนี่เด้อพ่อไหวเพิ่นผู้ลางคนเพิ่นบ่ตัดเด้ว่าซั่นเด้อรอบนี้เขียนเออ 26 นะคะ
ตัด อาเขียน อันนี้ 25 25 26 นี่ อา บ่ตกงวดนี้บ่ตกเนาะเจ๊
งวดนี้บ่ตกค่ะ ก็โอเค
เออ
เทิงผู้ลางคนได้น้ำน้องสาวข่อยนี่ ได้น้ำคิดเจ้าที่เจ้าฝันว่า อันมีคนห้องหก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 ้
โอ ครับผมอืม
อ
เออ
เออ
ืม
มันซื้อหกหกกับหกสอง
โอ้
สอง
อืม
คนสิถือก
โอ้ มัน 2 ตัว
ซื้อน้ำความฝันพอไหวว่าซั่นพอไหวอั่น
เออ
เออ
แม่นเพิ่นฝันคือเพิ่นมาอีหยังที่เพิ่นมานอนอยู่เฮือนนั่นว่าซั่น
พเพิ่นละหว่านเพิ่นละเมอ
แต่
เออ เพิ่นละร้องขึ้น
อืม
ครับ
บัดใดแท้มื้อนั้นหมู่เฮามาขอเลขต่อพอไหวหมู่เฮาเลยได้สองหามื้อหมู่เฮาขอแต้มเลขได้สองหา
ครับ อืม ครับผม ครับอืม
อืม
อืม
แล้วเจ้าขึ้นไปยามมื้อแลงแมันบ่เฮาพากันขอเลขแล้วยามคืนเจ้าก็แต่แรกเจ้าไปนอนพุ่นบ่เลยบอกให้ขึ้นไปนอนพุ่น
ครับ แม่น เออ อืม
เพิ่นเลยไปห้องบอกซะได้ผู้ว่าหก
เออ
บ่แม่นหาได้ผู้
เออ
อันสองหาหก
อืม
เออ
นี่ค่ะ
เออ
ส่วนใหญ่สิได้หกสองกัน
ครับผมอืม
ครับ
เพราะว่าอันสามหาศูนย์นี่ข่อยบ่ได้ลงในไลน์
โอ
แต่หก
อืม
้
สองนี่ได้ลงในไลน์
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสามหาศูนย์นี่คือ จักมันเป็นสามหาศูนย์คือสามหาหกข่อยเลยเรียกลงหกเพราะว่ามักหกหลายกว่าก็ย้อนความฝันเจ้า
อืม
อีกคือเก่าก็ยัดหกใส่
อ๋อ
อื
แต่เจ้าของบัด
ครับ
ม
ซื้อไว้เบิด
เออ
ซื้อเทิงกันเทิงบ่กัน
อ๋อ ครับผม
แต่คันออกตัวนี้ละห่วยนี่
อา
คันออกตัวนี้เด้อค่ะเด้อนี่ตัวมักนี่
อืม 635
อา
นี่คันมันเป็นตัวนี้
ครับ เพราะว่าโค้
บ่มีหมองไว้
โค้งสุดท้ายเจ๊ย้ำตัวนี้เนาะ
เออ
อืม
แม่โค้งสุดท้ายนี่ลั่นตัวนี้
อืม ครับ
อืม 635
ตัวหาสามศูนย์นั่นซื้อกันไว้ซื่อๆเพราะว่า
โอ
เออ
มัน
้
มันปาฏิหาริย์ค่ะ
กันไว้ซื่อๆ
ครับผมแม่น
สิ่งใดที่เป็นปาฏิหาริย์ข่อยสิยึดฝังจิตฝังใจไว้
อืม ครับผม
อ้าว
บ่ลืมเลย
คันเว้า
อันที่ว่ารูปเด้งขึ้นในโทรศัพท์นั่นแหม
เออ
อืมอืม
ค่ะ
บ่หั้นหนูก็เจอ หนูว่าแม่น อั่น น้ำมัน อั่น อิหยังเกาะเขาเอิ้น มันหมุนแหมน้ำมันหมุนแหม
ฟด เอาหน้าหมุน
อยู่ใต้ศาลาแหม
เอา
ย่างมาว่างหั้นหนูก็เลยนั่งส่องเบิ่ง
เอา สร้างว่าแต่เออ
ก็หมุนติ้วติ้วนึกว่าแม่นปลา
เออ
มันหมุนคือลงหัวกุดลงไป
เออเออเออ
เขาเอิ้นว่าหมุน
ลงไป
หมุนหมุนไตไก่
อยู่ใต้ใต้ อยู่ใต้เฮือนลำดวนนั่น
เออ
เออ
บ่มีปลาจักตัว
เออ
หมุนแล้วก็เซาแหม เอ้า คือคือว่าจั่งซั้น
เออ
หมุนไตไก่เพิ่นเอิ้น
จั่งว่า เมื่อกี้นี่
ผู้อยู่บ้านนั่นซุ่มเพิ่นถือ
อืม
เออ
เลขนั่น
ครับ
เลขก็ถือสามตัว
อืม
อืม
อันผู้ขายไก่ทอดน่ะค่ะ
เจ๊เอาลงก่อนจ้ะ
ครับผม
ครับผม
โทรมาเทิงสิให้เนาะโอ้ยแม่เอ้ยปู่กับย่ามาให้หนูคักให้หนูแหน่แท
อืม อืม อื้
หนูได้ทั้งสามตัวตรง
ม โอ
ได้ทั้งสองตัวล่างได้ทั้งสองตัวบนได้ทั้งลอตเตอรี่หนูได้สู่อันสู่แนวมันวะ
้
อื
โอ
หนูได้เบิดสู่อันสู่แนวเออ
้
มว่าได้คักแท
อ๋อ
หนูบ่เคยพ้อเกิดมาหนูบ่เคยพ้อหนูสิถือเลขสี่งวดห้างวดต่อกันปานนี้มันว่า
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
มือมันฝันอันที่ว่ามันได้เจ็ดสี่หนึ่งบ่เข้าน่ะมันก็ได้
เออ
มันไปหาลอตเตอรี่เจ็ดสี่มันก็ได้แปดเจ็ดสี่อันสามตัวหน้าสามตัวท้ายนั่นแหม
อ๋อ เออ
นั่นแหละให้ว่ามันต่อกันมาห้างวดแล้ว
อืม
ๆป๊
ตั้งแต่มันได้
โอ้ห้างวด
าดโธ่
ห้างวดแล้วค่ะ
ครับอืม
ป้าด
งวดนี้ก็นี่ละสามหาศูนย์เท่านี้ละ
อืม อืม ครับ อืม ก็ได้เต็ม ๆ อีก
คลิปพอไหวไปเด้ง้ใส่มันคือกันนี่ละบาทนี้ก็ได้
บัดนี บัดนี้งวดนี้ต่อฝันต่องวดบ่ค่ะ
อือ
งวดนี้บ่ได้ทันได้ฝัน
อืม อืม
อ่า
บ่ทันได้นอนอยู่เมื่อคืนก็นั่งสมาธิแล้วก็ตื่นขึ้นมาเฮ็ดแนวใส่
เจ้ อืม
เจ้มื้อนี้ได้แต้มหน้าผากบ่
บาตร บ่ทันได้แต้มแต่ว่าเขาลูกยามื้อนี้บ่ทันแต้มเลย แต้มกับ
ติ
มื้อนี้
อืม
ต่องวดกับยาจักคู่เนาะ
เดี๋ยวสิแต้มให้สิขอ
ครับผม
ค่ะ
ให้
ครับผมครับ
อืม
หมู่ข่อยมื้อเช้าหมู่ข่อยกว่าสิบ่ได้แต้มเหลียวเบิ่งมันก็เห็นมื้อ
อ้อ
อ้าว
เช้านี่
อ้าว
เอาเอาเห็นเห็นแล้วเหรอ
อ้าวเห็นแล้วบ่เจ้
อา
ครับ
เอาเลขเห็น
เอาโตเห็น
เอานี่แหละ
เนี่ยซั้นน่ะ เอาที่เห็นนี่ล่ะเจ้
เห็นแล้วแม่นบ่
เออ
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 พอมงคลนี่ให้ว่าบ่หนีเลยพอมงคลนี่พอ
อ
อ
มงคลก็ได้เทิง
า
ืม
โชคดีแท้
ได้ซุแนวเพิ่น
ติ
อ่า
อื
นั่นก็ได้ซุแนวรอบนี่
ม
เออ
หันไปได้เลยต่องวดเนี่ย เอาตัวเจ้เห็นนี่แหละค่ะ
อืม
เห็น
อืม
ตอนนี้นี่เหลียวไปอยู่นี่เห็น250
สองห้า
อื
250
ม
ศูนย์
อืม เอา
250
ต่องวดแล้วครับ FC ครับ 250
ไปกับเขารายวันได้เนาะเจ้เนาะ
250 หรือ 205แม่นค่ะหรือ2อ่า58
อืม ๆ โอ้ มันคล้าย ๆกันบ่เจ้
หือ
ก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะแฮ่งให้เบิดซุตัวเดียวสิว่าบ่ให้คือ 305กับอ่า365วังหนึ่งหั้นน่ะ
โอ้
ครับผม
เออ
สอง
3 635 630
สองอิหยังเกาะ 258
258อันเลขศูนย์กับเลขแปดจักว่ามันเป็นศูนย์หรือเป็นแปดไง
อ
อ๋อ
ก็เลย
สองห้าศูนย์สอง
ื ม
เอ
ห้าแปด
อ
ครับ
เลยให้เขียนไปให้ทั้งสองตัวให้เพิ่น
ครับ
เบิ่งช่วยกัน
ครับ
ให้ผู้เพิ่นเบิ่งเอาเองอยู่เด้ใน LINE ก็ได้อันที่ว่าให้พวกืเจ้าเบิ่งในโทรศัพท์
อ ม ครับผม
ครับ
แล้วก็สองสาม
อืม เห็นอยู่น้ำยานี่บ่
สองสาม
เขียนลงสองสามนำพอไหว
โอ้สองสามด้วยนะครับ
อ่า สองสามอันนี้เห็นอยู่ยาตอนเช้า
23
แต่บ่ทันได้รูปเด้อค่ะเด้อ
อืม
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 อันนี้ต่องวดไปก่อนนะเจ๊เนาะ
ค่ะเอาต่องวดไปซื้อกับข้าว
ว่าท่านรูปก็เห็นแล้วเนาะ
เออ
กับน้ำกับเอาไปซื้อซะก่อน
อืม
สามารถจะไปซื้อกับข้าวก่อนก็ได้นะ
ค่ะซื้อกับข้าวเล่นๆก่อนเดี๋ยวเอาไว้โค้งสุดท้ายจั่งเสี่ยงให้มัน
ครับ อืม
หาเที่ยย่าเพิ่นจั่งใดจั่งใดเนาะ
ครับครับผม
อืมครับ
จั่งงวดว่างหั้นนั่นผู้ปากดีก็มาขอเดะ
เออ
เออ
ย่าเอ้ยจั่งใดก็อย่าให้มันออกตัวคนอั้นเด้อเขาอั้นตัวใดก็อย่าให้มันออกให้มันออกตัวเขาบ่อั้นพะนะ พากันมาติดสินบนย่าไว้ว่าซั่น
เออ ครับผม
ให้มันออกเลขเรานี่ล่ะแต่ว่าให้มันออกตัวเขาบ่อั้นพะนะ
อ๋อครับ
ครับ
อืออืม
เออ
อืม
เออจั่งใดก็จั่งว่ากันใหม่ตอนท้ายๆเนาะ
ครับผมอืม
ครับ เดี๋ยวจะมาย้ำอีกเนาะครับเนาะ
จั่งใด ไผสิส่องย่าก็ส่องให้เพิ่นส่อง
ครับมื้อมื้อนี้ เพิ่ง เพิ่งต่องวดเนาะเจ้เนาะอืมก็ยังบ่ทันได้เป็นอิหยังญ้อนว่าไง
แม่นค่ะ บ่ทันได้เป็นอิหยังญ้อนบ่ทันได้ฝันบ่ทันได้หยังค่ะแค่เหลียวเห็นอยู่ย่าซื่อๆย่างไกลไปไกลมาเฮ็ดกับข้าวไปวัด
ครับ ครับผม ครับผม อืม อืม ครับผม
ค่ะ
งวดนี้ถึกหลายไหมครับเจ๊
อันละ
โอ้คนถูกหลายค่ะถูกหลายคัก
โอ้
จนว่า โอ้โฮ
จนจนไม่รู้จะไว้ตรงไหน
ขนลุกอะ เออจนเออ
ใช่ไหม
ไม่รู้จะพูดยังไง ถูกเยอะอะ เออ
ถูกจนไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนนะ
เอาคันแม่นมันออกหกสามห้านั่น
เออ
เออ
อันเป็นคือส่งให้เบิ่งนั่นล่ะแฮ่งเป็นห้าเที่ย
เออ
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 ครับ เออ
แต่อันนี้มันเป็นตัวกันมันเป็นเที่ยเดียว มันมีอันเดียว
อ๋อ
ครับ
เออมันเป็นตัวอันน้อย
ครับผมอืม เออ
อืม
ก็เลย แต่ว่าหกสองข้อยบ่ได้ซื้อจักบาทเดะบัดนี้
อ๋อ
อืม
ข้อยได้แต่ลอตเตอรี่
60 น่ะเจ้
อืม
เราหยุมใส่คักอยู่
ข้อยก็เออ คือข้อยบ่ซื้อเลขสองตัวเลยบ่ว่าอยู่หม้องใดเพราะว่าข้อยคิดว่าข้อยได้ลอตเตอรี่หลายแล้ว
อืม เออ
กันเบิดมันก็เลย
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ๊ตุ๊กร้านกาแฟนะครับผม
ว่าบ่ได้เออ ธรรมดาบ่อยากให้เว้าว่าได้เท่านั้นเท่านี้
ต่องวดไว้ก่อนนะฮะต่องวดไว้ก่อนนะฮะยังไงก็
บ่อยากสนับสนุนให้เล่นการพนัน
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแนวทางของเจ๊ตุ๊กนะครับผม
ค่ะแค่ให้พากันซื้อม่วนๆ ค่ะ
250 258 แล้วก็ 23 นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ